Action Camera ที่อยู่กับเรามาถึง ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็ออกรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง GoPro Hero สิบสอง Black ออกมารุ่นนี้ครับ มีปรับปรุงสเปคให้ Creator ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งรอบนี้บอกเลยว่าอัปเกรดเน้นความสะดวกการใช้งานเป็นหลักเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธกับหูฟัง แบตเตอรี่อึดขึ้น สอง เท่า อัปเดต Hyper Smooth เป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ และตัวใหม่ก็จะมี เอช ดี อาร์ Video ด้วยนะครับ กับราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา test กันจริงๆ ให้ดูว่าตัวนี้น่าใช้ขนาดไหนครับ พูดถึงภาพรวมและสเปคของตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ตัวที่เรารีวิวนะครับก็จะเป็นรุ่น Hero สิบสอง ปกติ โดย Hero สิบสอง จะมีอีกแพ็คหนึ่งที่เป็น Creator Edition ซึ่งจะได้อุปกรณ์เพิ่มทั้งขาตั้งกล้อง มีรีโมท ไฟ และ Media Mod ที่จะช่วยให้ได้เสียงพูดที่คมชัดมากขึ้น โดยแพ็ค Creator เนี่ยจะต้องบวกเงินเพิ่มอีกนิดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ใครที่อยากได้เต็มเซตแนะนำเป็นเซต Creator เลยครับ กับอีกแบบสำหรับคนที่อยากจะได้ภาพกว้าง ตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานคู่กับ Max Lens Mod สองจุดศูนย์ ที่เพิ่งออกมาใหม่ เพื่อเพิ่มมุมภาพให้กว้างยิ่งขึ้น โดยตัว Max Lens Mod เนี่ยจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพิ่มเงินอีกราวๆ สี่พัน บาทเลยครับ และ GoPro ก็มีการดีไซน์ให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นในทุกรุ่น อย่างที่หลายๆคนจำได้ว่ารุ่นแรกๆเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์เยอะมากๆครับ ทั้ง Housing ตัวยึดหรือว่าจะเป็นอะแดปเตอร์อะไรต่างๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีการเติมดีไซน์เล็กน้อยให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น อย่างรูสำหรับยึดขากล้องข้างใต้ ก็จะช่วยให้ใช้กับขาตั้งกล้องทั่วไปได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างดีแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆครับ จุดที่มีการปรับปรุงหลักๆ จุดแรกก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่ บอกเลยว่าใช้แบตเตอรี่ขนาดเดิม แต่พวกการจัดการพลังงานเนี่ยดีขึ้นเอาฟีเจอร์ที่กินแบตออกไปอย่าง จี พี เอส นะครับ โดยรวมๆแล้วใช้งานเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้นานขึ้นกว่าเดิมจากรุ่นก่อน อย่างความละเอียด Full เอช ดี ที่หลายคนน่าจะใช้กันบ่อย ก็สามารถอัดวิดีโอได้นานต่อเนื่องถึง สอง ชั่วโมงครึ่งเลยครับ ในเรื่องความละเอียดวิดีโอตัวนี้ถือว่าไม่ได้อัปเกรดจากเดิมมาเลยนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดิม สเปคเหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่าจะเป็นการอัปเกรดฟีเจอร์ย่อยๆต่างๆครับ เดี๋ยวไปทีละจุดกันเลยครับ Hyper Smooth หกจุดศูนย์ ก็เป็นการปรับปรุงจากรุ่นก่อนที่ทำได้ดีมากๆอยู่แล้ว มีการเพิ่มฟีเจอร์ Auto Boost เข้ามา ช่วยให้เราได้ภาพช็อตที่กว้างที่สุดในขณะใช้โหมดกันสั่น พวกเราลองเทียบให้ดูครับ ก็จะเห็นว่าทำงานได้ดีเลย ลองวิ่งขึ้นลงบันไดภาพก็มีความ smooth หรือเอาไปติดกับมอเตอร์ไซค์รถยนต์เนี่ย ภาพที่ออกมาก็ดู smooth มากๆครับ ต่อมาก็เป็นฟีเจอร์ Night Effect อันนี้ถือว่าดีมากๆครับ สายผจญภัยที่อยากได้เอฟเฟกต์สวยๆ เวลาถ่าย timelapse เนี่ย ตัว Night Effect ของเขาก็จะมีมาให้ สาม แบบที่น่าสนใจครับ แบบแรกคือ Star Trail ถ่ายเก็บดวงดาวเวลากลางคืนขณะโลกหมุนนะครับ อันนี้ก็ต้องตั้งกล้องไว้ทั้งคืนเลยครับ ก็จะได้ภาพที่ค่อนข้างล้ำทีเดียวครับ แบบที่สองนะครับ Light Painting อันนี้วาดเส้นด้วยสายไฟก็จะคล้ายๆ Shutter Bee เลยครับ แบบที่สามนะครับ Vehicle Light Trail ก็เอาไว้ถ่ายไฟรถเวลากลางคืนให้เป็นเส้นๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่สนุกมากๆครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มมาในตัวนี้ก็คือ เอช ดี อาร์ Video ครับ โดยรุ่นก่อนหน้าจะสามารถถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ ได้เท่านั้น ไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ ทีนี้พวกเราก็ลองเทียบให้เห็นคุณภาพกันเลยว่าจริงๆแล้ว footage จาก GoPro เนี่ยสามารถใช้เป็นกล้อง สอง คู่กับ Mirrorless ที่ไฟล์มีความคม ภาพดีกว่าหรือไม่นะครับ ทีนี้เราก็ลองถ่ายดูครับจริงๆแล้วพวกเราก็มองว่าใช้แทนได้ในบางส่วน หากไปใช้เก็บ insert ต้องการความสะดวกไฟล์จากตัว GoPro ก็สามารถใช้ได้เลยครับรายละเอียดภาพค่อนข้างดี แต่ตามเอกลักษณ์ของ GoPro เนี่ยเลนส์จะมีความโค้งแล้วก็มี distort อยู่ค่อนข้างมากครับ ก็จะเป็นภาพมุมกว้างที่ distort ไม่ได้คมเหมือนพวก mirrorless สักเท่าไหร่ครับ ทีนี้ครับลองถ่ายแบบใช้งาน เอช ดี อาร์ ทั้งเปิดและปิด ก็จะเห็นได้ว่าต่างกันระดับหนึ่งเลย สังเกตได้ว่าตัวไฟล์วิดีโอที่เปิด เอช ดี อาร์ เนี่ยก็จะมีการเก็บรายละเอียด Highlight Shadow ที่ดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยครับ ก็แนะนำเลยครับ ใครที่ถ่ายเห็นท้องฟ้าเนี่ยเปิด เอช ดี อาร์ จะดีที่สุดครับ ฟีเจอร์ใหม่อย่าง Bluetooth Audio อันนี้ถือว่าใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธเข้ากับกล้องนะครับ ใครที่มี AirPods หรือว่าหูฟังบลูทูธอยู่แล้ว สามารถใช้ไมโครโฟนจากตัวบลูทูธแล้วก็อัดเสียงเข้าไปในตัวกล้องได้เลยนะครับ หรือว่าตอน playback จากกล้องเนี่ย เสียงก็จะเข้าในตัวหูฟัง ถือว่าช่วยให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นพอสมควรนะครับ ซึ่งทางแบรนด์ก็ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ support หูฟังไม่กี่รุ่นครับ ก็จะมีพวก AirPods นะครับ Pixel Buds Samsung Galaxy Buds Jabra Elite แล้วก็ Bose Quiet Comfort เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูล Official จากทางเว็บไซต์ GoPro เลยครับ
ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเดินทางไปกันที่วัดแขกนะคะ อันนี้เป็นการ test กล้อง GoPro Hero สิบสอง แล้วก็ใช้หูฟังบลูทูธเป็น Bose Quiet Comfort Earbuds สอง นั่นเอง ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เป็นการถ่ายโดยใช้ โฟร์ เค แล้วก็ใช้ ratio แปดต่อเจ็ด ก็คือสามารถนำไป crop ได้เป็นทั้ง สิบหกต่อเก้า และ เก้าต่อสิบหก นั่นเอง ข้างหน้าก็จะเป็นวัดแขกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปกันอยู่
และอีกหนึ่งความพิเศษเมื่อต่อหูฟังได้ ก็สามารถใช้คำสั่งเสียงในการสั่งงานกล้องผ่านหูฟังบลูทูธได้เลยครับ
GoPro Capture.
มาพูดถึงปัญหา Overheat กันบ้างนะครับ เป็นปัญหาของ GoPro เวลาใช้งานไปนานๆอยู่แล้วนะครับ บางครั้งเราถ่ายงานอยู่วิดีโอก็จะถูกตัดไปอัตโนมัติ เพราะว่าความร้อนของกล้องเนี่ยมันสูงเกินไป อย่างอันนี้นะครับ เราลองขี่มอไซค์แล้วอัดมาระยะเวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเนี่ยก็มีการสลับโหมดบ้างเล็กน้อย ก็เจออาการกล้องตัดระหว่างถ่ายอยู่ด้วยนะครับ พอหลังจากนี้แล้วเปิดกล้องดูอีกทีก็เจอขึ้นว่าแบตไม่มีครับ แต่พอทิ้งไว้ให้เย็นสักพักดึงแบตเตอรี่ใส่ใหม่ก็เจอว่าแบตเตอรี่จะเหลือระดับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้ยังเจอ overheat อยู่นะครับ ก็ใครที่ใช้กลางแจ้งอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
ลำโพงซื้อไหนอะ
mercular
หูฟังอะ
mercular
Gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular
โอเค สรุปจบกันเลยนะครับสำหรับ GoPro Hero สิบสอง Black แน่นอนว่าเป็นกล้อง Action Cam ที่พวกเรามองว่าคุ้มค่ากับราคาทีเดียว โดยฟีเจอร์อัปเกรดมาเยอะพอสมควรและใช้งานได้ง่ายครับ ก็เรียกได้ว่ายุคนี้เนี่ย GoPro ก็เป็นกล้องสามัญประจำบ้านไปแล้วนะครับ ก็ใช้ได้แทบทุกโอกาส เอาไปลงน้ำก็ได้ เอาไปขึ้นเขาแนว Extreme ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียวในหลากหลายสถานการณ์ด้วยครับ ทีนี้คนที่ใช้ Hero สิบเอ็ด อยู่แล้วน่าซื้อไหมพวกเราก็มองว่าสเปคไม่ได้ต่างกันมาก แนะนำให้รอขยับไปอีกสักนิดนึง แต่ถ้าใช้รุ่น สิบ ลงไปเนี่ยแล้วอยากอัปเกรดตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ GoPro นะครับ พวกเราแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วนะครับ และถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามมาที่คอมเมนต์ด้านใต้วิดีโอได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel mercular ของเราด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมครับ Gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ